ที่อยุธยาครับเกิดเหตุการณ์ขับรถปาดหน้ากันแล้วกู้ภัยคนหนึ่งเขาขับรถส่วนตัวลงจากสะพานปรากฏเจอรถพุ่งออกจากซอยมาต้องหักหลบแต่กลายเป็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยบีบแตรยาวใส่จอดขวางทางลงมาด่าแล้วมาทำลายรถเสียหายอีกต่างหากครับ
ค่ะ ค่ะ
เขามาผิดไม่ใช่ไง เขาเลี้ยวมาไม่ดูแล้วเราก็ขี่รถมาเร็ว
ได้เปลี่ยน
เนี่ยแล้วพอเขาเมาเดี๋ยวเขาฟื้นอ่ะ มันจะอายนะเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
นี่ฮะคือต่างคนต่างก็ถ่ายคลิป
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้เขาถ่ายมาจากในรถนะอันนี้คือรถคันที่ขับมาทางตรงที่เป็นกล้องหน้ารถนี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ คันนี้
แล้วปุ๊บโดนพุ่งออกมาเขาก็เลยปาดหลบหนีอย่างนี้แล้วซึ่งเกือบจะโดนชนนะเพราะว่ามีรถเลนขวาเขาก็มาเหมือนกันป่
อืม ค่ะ ค่ะ ใช
รากฏหลังจากนั้นคู่กรณีมาแล้วฮะ
ค่ะ
จอดขวางหน้าเลยแล้วก็ลงมาถ่ายคลิปเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เคาะปัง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 
อืม
ดึงประตูนี่พยายามจะเรียกให้ลงมาคุยกันแต่ฝ่ายคนที่เขานั่งอยู่ในรถเนี่ยเป็นกู้ภัย
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
เขาก็มีเหตุการณ์มาเยอะนะเขาก็ไม่ลงฮะ
เออ ค่ะ
ถ่ายคลิปกลับเหมือนกันคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับกล้องหน้ารถของคุณรัชธนันทรอายุสามสิบปีนะฮะเป็นอาสาสมัครสมาคมอยุธยารวมใจ
อืม ค่ะ
รถเธอวิ่งลงสะพานมาเก๋งขาวพุ่งออกมาจากซอยกระทันหันจนต้องหักหลบแล้วหลังจากนั้นก็เป็นไปตามคลิปฮะคนขับเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดงลงมาต่อว่าแล้วเชื่อไหมเขาทำลายรถเธอด้วยนะปัดคิ้วกระจกรถจนหักอ่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
คุณผู้ชมคือหัวร้อนขนาดไหนนี่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันที่หกสิงหาคมประมาณตีหนึ่ง เราไปคุยกับคุณรัชธนันทรเธอเล่าให้ฟังบอกว่าขณะขับรถเก๋งจะไปกินข้าวกับแฟนในเมืองใช้ถนนโรจนะขาเข้าขับข้ามสะพานนเรศวรพอลงสะพานมาปั๊บก็เจอเก๋งขาวพุ่งมาอย่างเร็วเลยจนต้องหักรถหลบกระทันหันแล้วหลังจากนั้นปรากฏเก๋งขาวบีบแตรยาวแล้วขับปาดหน้ามาจอดขวางลงมาต่อว่าทุบรถจนคิ้วกระจกรถหักหลุดเอาเท้าถีบกระจกอีก
ค่ะ
เธอบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันพี่ ไปคุยกันที่โรงพักแต่หนุ่มเสื้อแดงนี่ไม่ยอมไปมีอาการคล้ายคนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องหาเรื่องตลอดเวลาเห็นท่าไม่ดีเธอเป็นกู้ภัยใช่ไหมฮะก็เลยวิทยุที่เราได้ยินเสียงตอนแรกอ่ะคือวิทยุเรียกให้เพื่อนกู้ภัยมาช่วยพอเพื่อนมาถึงเพื่อนแต่งชุดเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮะปรากฏคู่กรณีเสื้อแดงนี่
ค่ะ
ขับรถหนีไปอย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วครับที่สภ.พระนครศรีอยุธยาอยากให้ชายคนนี้เนี่ยมารับผิดชอบนี่มารับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำหน่อย
อืม ค่ะ
เพราะเธอบอกว่าก่อนหน้าที่จะเป็นคลิปนี้เนี่ย
ค่ะ
เธอเปิดประตูไปขอโทษแล้วด้วยนะทั้งทั้งที่เธอไม่ผิดเธอมาทางตรงไอ้คุณโผล่มาจากซอยคุณไม่ดูอ่ะ
อ๋อ ค่ะ เออ
เธอบอกเธอเปิดประตูไปขอโทษแล้วด้วยนะ
ๆ น่าจะจบนะจริง
ใช่ไหมฮะทำไมกลายเป็นว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ฝากเลยคนใช้รถใช้ถนนครับอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องมีน้ำใจกันนะ
ๆค่ะ ค่ะ
ถนนก็เส้นเดียวกันถ้ามีเหตุการณ์กระทบกระทั่งอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยยอมก็ได้ก็ยอมไป
อืม
มิฉะนั้นเนี่ยมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาครับ
พอเบี่ยงหลบเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบีบกดแตรยาวเลย ทางเราก็คือเปิดกระจกมันล็อกอยู่ก็เลยเปิดประตูไปนิดนึงไปชะเง้อดู แต่ว่าไม่ได้มีการด่าหรือว่าอะไรเลย แต่เหมือนเขาไม่พอใจเขาก็ปาด ปาดหน้ารถเข้ามาเลยก็ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะว่าแค่เราเปิดไปขอโทษเนี่ยทั้งทั้งที่เราไม่ผิดอ่ะเราว่าเราเราแฟร์พอนะแต่สิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่แฟร์เราถูกด้วยแล้วเราหลบด้วย
เนี่ยเธอบอกเฮ้ย
ค่ะ
เราถูกด้วยเราเป็นคนหักหลบด้วยเกือบจะโดนชนด้วย
อืม ค่ะ อืม
ขอโทษแล้วด้วยแต่ทำไมกลายเป็นอย่างนี้
ค่ะ เออ แต่ในอีกมุมหนึ่งต้องชื่นชมนะ
เออ
เพราะว่าสติดีแล้วก็อารมณ์เย็น
ใช่ใช่
เพราะถ้าเกิดไอ้จังหวะเขามาเคาะอีกรอบ เกิดเปิดลงไป ไปปะทะกันเนี่ยมันจะยิ่งบานปลาย
โอ้โหยาว
จะยิ่งยาวนะคะ
ใช่ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.